ผมไม่เชื่อว่าข้อสอบแบบปรนัยดีต่อชีวิตจริง เรื่องราวของแกรอสจาก The Witcher จากโลกแฟนตาซีจะสอนคุณ เมียของนีแลนหายตัวไปอย่างลึกลับนานแล้ว เขาจึงว่าจ้างแกรอสให้สืบหาความจริงว่าเมียของเขายังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว พอกำลังจะเริ่มงานแอนนาน้องเมียก็มาขอร้อง หากแกรอยอมบอกว่าเมียของนีแลนตายแล้ว แอนนาก็จะเสนอเงินรางวัลให้สองเท่าของค่าจ้าง พอแกรอสถามเหตุผล แอนนาก็จะตอบว่านีแลนเสียใจมามากแล้วข้าอยากให้เขายอมรับความจริงและมีชีวิตต่อไป เป็นการทำเพื่อความสุขของนีแลนถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไร ระหว่างทำงานเพื่อหาความจริง ซื่อสัตย์ต่ออาชีพ หรือรับเงินสองเท่าโดยไม่ต้องทำงาน แล้วโกหกผู้ว่าจ้างไปว่าเมียของเขานั้นไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว สมมติว่าทุกคนเลือกให้แกรอสซื่อสัตย์กับงานตัวเองก็แล้วกัน แอนนาโกรธมากด่าแกรอสสารพัดพอสืบไปสืบมาปรากฏว่าเมียของนีแลนถูกมนุษย์หมาป่าฆ่าตาย พอแกรอสจะสังหารมนุษย์หมาป่าตนนั้น แอนนาก็เข้ามาห้ามและสารภาพว่าข้ารักมนุษย์หมาป่าตนนี้ ปรากฏว่ามนุษย์หมาป่าคือนีแลนนั่นเอง ความจริงก็คือแอนนาหลงรักนีแลนและรู้รู้ความลับว่าเขาคือมนุษย์หมาป่า ทุกๆวันที่พระจันทร์เต็มดวง นีแลนจะขังตัวเองในถ้ำเพื่อไม่ให้ทำร้ายผู้อื่น วันหนึ่งแอนนาคิดได้ว่าถ้าให้เมียของนีแลนเห็นความลับนี้ เธอจะต้องทิ้งเขาไปอย่างแน่นอน และแอนนาก็จะสมหวังในความรัก ไม่มีก้างขวางคออีกต่อไป จึงล่อลวงให้เมียของนีแลนมาที่ถ้ำแต่ด้วยความผิดพลาดทำให้นีแลนสังหารเมียของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ถ้าแกรอสไม่เข้ามายุ่ง ป่านนี้แอนนากับนีแลนน่าจะกลายเป็นผัวเมียกันแล้ว เมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมดนีแลนโกรธมาก จึงจะล้างแค้นให้เมียตัวเองด้วยการฆ่าแอนนาเสีย เป็นการตั้งใจฆ่าคนครั้งแรกในชีวิต ถึงตรงนี้แกรอสต้องเลือก จะฆ่านีแลนเพื่อช่วยชีวิตแอนนา เพราะเธอไม่ได้เจตนาทำให้เมียนีแลนตาย หรือจะปล่อยให้นีแลนฆ่าแอนนา เพราะเธอเป็นต้นเรื่องทำให้เมียของเขาตาย ถ้าคุณเป็นแกรอสคุณจะเลือกทางไหนที่ถูกต้องที่สุด เพราะไม่ว่าทางไหนมันจะมีคนได้และคนเสียเสมอ นี่คือเหตุผลที่ชีวิตจริงมันไม่เหมือนข้อสอบ ที่ทุกปัญหามีทางออกที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ทุกๆการตัดสินใจในชีวิต มันจะมีสิ่งที่ได้และเสีย จะมีคนที่สมหวังและผิดหวังเสมอ ดังนั้นหากเป็นไปได้ อยากรบกวนผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ให้ความสำคัญกับข้อสอบน้อยลงกว่านี้ และเพิ่มความเป็นจริงของโลกใบนี้ในหลักสูตรให้มันมากยิ่งขึ้น โลกมันเป็นสีเทา มันไม่ขาวและดำ นี่คือความจริงที่การศึกษาแทบจะให้นักเรียนไม่ได้เลย ความฉลาดไม่ได้วัดกันที่ข้อสอบ แต่วัดกันที่เราจะเอาตัวรอดในโลกที่ซับซ้อนขนาดนี้ได้ดีขนาดไหน เราจะมีภูมิคุ้มกันต่อเรื่องที่ไม่เป็นอย่างที่เราต้องการได้ดีขนาดไหน นั่นต่างหากคือการวัดผลที่แท้จริง ไม่ใช่คะแนนสอบอย่างแน่นอน เอาล่ะ คุณอาจจะอยากรู้ว่าเรื่องราวของนีแลนจะเป็นอย่างไรต่อไป ผมจะ spoil ให้ ถ้าคุณเลือกให้นีแลนแก้แค้น หลังจากเขาฆ่าแอนนาเสร็จแล้ว นีแลนจะขอร้องให้แกรอสสังหารเขาทิ้งไปซะ เป็นการปิดฉากชีวิตที่น่าหดหู่ แต่ถ้าคุณเลือกฆ่านีแลนแล้วช่วยชีวิตแอนนา แอนนาก็จะเกลียดชังคุณเข้าไส้ สาปแช่ง ด่าทอ แล้วใช้ชีวิตที่เหลือด้วยการจมทุกข์ชั่วชีวิต โดยที่คุณไม่ได้เงินค่าตอบแทนอะไรเลยแม้แต่มาร์กเดียว เรียกได้ว่ากลายเป็นทำงานฟรี เหนื่อยฟรีไปเลย โหดร้ายชะมัด Start Your Way เส้นทางในตัวเองครับ